หิวน้ำครับ เดี๋ยว ไปหยอดเอาน้ำสักขวดหนึ่งครับ ก็ อย่างนี้ก็ไม่เคยเลยนะครับ หยอดตู้แบบนี้ครับ นี่คือครั้งแรกครับ นี่เรามาหยอดกันดีกว่าว่า มันจะมีวิธีการหยอด แล้วก็ วิธีอัด แล้วก็วิธีการเอาของยังไงนะครับ นี่ มีอะไรบ้างเอ่ย ขนมก็มีนะครับ นี่ครับ เป็นตู้ หยอดนะครับ หยอดเหรียญแล้วก็เอาสินค้านะครับ มีขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ มี เอ็ม ร้อยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นขนม นะครับ ขนม ชั้นลงมาก็จะเป็นพวก เครื่องดื่มนะครับ นมก็มี มี น้ำ น้ำโค้กแฟนต้านะครับ ชั้นลุ่มก็จะเป็นพวกน้ำครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ใช้ตู้นะครับ เลือกสินค้า ชำระเงิน รับสินค้า รับเงินทอน เอ็ม ร้อยนี่มันขวดเท่าไหร่ ว่าจะเอา เอ็ม ร้อยสักขวด เอ็ม ร้อยสักขวด เราต้องกดตรงไหนล่ะครับ กด นี่แหละนะครับ
วิธีการใช้งาน หนึ่ง เลือกสินค้า สอง ชำระเงิน สาม รับสินค้า สี่ รับเงินทอน
แตะเพื่อซื้อสินค้า
วิธีการ
ราคาก็จะมีบอกตรงนี้ครับ อ๋อ ราคามีบอกตรงนี้นะครับ ครับ เป็นราคาบอกเรียบร้อย ผมกำลังหาว่า เอ็ม ร้อย มันขวดเท่าไหร่ ไหนล่ะ เอ็ม ร้อย เครื่องดื่ม เลือกเป็นตรงนี้นะฮะ อ่ะ ดูเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ สิบสองบาท เอา เอาเงินมาสิบบาทเอง เดี๋ยวต้องกลับไปเอาเงินใหม่นะครับ เพื่อจะมา น้ำดื่มตราอาบิเทีย สิบบาท ไหนครับ อาบิเทีย อ๋อ นี่ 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 งั้นเอาน้ำดื่มดีกว่าครับ อาบิเทีย นี่
กรุณาเลือกช่องทางการชำระเงิน
แล้วก็กด
กรุณา
เงินสดใช่ไหมฮะ
กรุณาชำระเงินที่ช่องหยอดเหรียญหรือช่อง กรุณาชำระเงินที่ช่องหยอดเหรียญ
ตรงนี้นะครับ
ช่องรับธนบัตร
ห้า
กรุณาชำระเงินที่ช่องหยอดเหรียญหรือช่องรับธนบัตร
หก เจ็ดแปด เก้า
กรุณาชำระเงินที่ช่องหยอดเหรียญหรือช่องรับธนบัตร
สิบ โอเค น้ำมาแล้วครับ ได้ขวดนี้ อ๋อ น้ำมันจะออกมาตรงนี้ครับ แล้วก็ ดึงขึ้นนะ อ๋อ ดึงขึ้น น้ำก็อยู่ตรงนี้ โอเคครับ
ทองที่ช่องด้านล่าง ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เรียบร้อยครับได้น้ำดื่มมาแล้ว นี่ครับ MR.DRIVER กำลัง
กรุณา
ทดลองใช้ตู้หยอดสินค้านะครับ นี่ครับ อ่านว่าอะไร Beer Box เหรอครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ภาษาอังกฤษผมอ่อนมาก <laughs> นี่ครับ ชั้นล่างจะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มชั้นที่สอง ชั้นที่สามเป็นโค้ก ชั้นที่สี่เป็นพวกเครื่องดื่มบำชูชูกำลังพวกเอ็มร้อยพวกกาแฟนะครับ ชั้นข้างบนไปก็เป็นพวกขนมนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการเป็นรายละเอียดในการใช้นะครับ วิธีใช้แนะนำนะครับ ใช้แล้วก็มีรายการสินค้านะครับ เอาหยอดเหรียญตรงนี้ครับ อันนี้ใช้สำหรับ True Money Wallet นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้น่าจะเป็นบัตรเครดิตนะครับ ใช้บัตรเครดิต นี่ครับ MR.DRIVER ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ มาหยอดเครื่องดื่มนะครับ จากตู้หยอดเหรียญนะครับ นี่ครับ โอเคได้แล้วครับน้ำ มืดแล้วครับ ลมเย็นด้วยครับ วันนี้ ลมเย็นสบายดีครับ วันนี้ อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็เงียบนะครับ นักศึกษาก็ กลับที่พักกันหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกตู้ เอ ที เอ็ม นะ ตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้คณะ อะไรมนุษย์ คณะมนุษยศาสตร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม โอเคครับ ก็ ซื้อน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ จากตู้หยอดเหรียญนะครับ เดี๋ยวได้น้ำแล้วก็คงจะ ได้เข้าเมืองนะครับ วันนี้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ มืดแล้วครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ